เคยเป็นกันไหมครับ ความรู้สึกบางอย่างที่มันเกิดขึ้นรุนแรงข้างใน จนเราอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ถูก ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า ความโกรธ หรือความกลัว วันนี้เราจะมาเจาะลึกประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นสากลที่สุดของมนุษย์เราเลย นั่นก็คืออารมณ์ เพื่อไขรหัสกันครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายและจิตใจของเรากันแน่ ลองนึกภาพตามนะคะ อยู่ๆ หัวใจก็เต้นตึกตึกตักไม่เป็นสัม ฝ่ามือก็เริ่มชื้นๆ มีเหงื่อซึมออกมา ร่างกายมันตื่นตัวไปหมด นี่เป็นปฏิกิริยาที่เชื่อว่าเราทุกคนต้องเคยเจอกันมาบ้างแหละครับ เป็นสัญญาณจากร่างกายที่ทรงพลังมากๆเลย แล้วไอ้ความรู้สึกที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ จากแค่ความรู้สึกทางกายภาพ มันกลายเป็นปริศนาทางจิตวิทยา ที่เรากำลังจะมาค่อยๆ คลี่คลายไปพร้อม ๆ กันในวันนี้ครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยดีกว่า ความรู้สึกภายใน เราจะมาถอดรหัสประสบการณ์นี้กันครับ ว่าโดยแก่นแท้แล้วเนี่ยคำว่าอารมณ์มันคืออะไรกันแน่ ถ้าว่ากันตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะคะ อารมณ์เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ซับซ้อนมากครับ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเพียวๆนะ แต่มันเกิดขึ้นพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงทั้งทางร่างกายและพฤติกรรมของเราเลย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เขาแบ่งองค์ประกอบหลักๆ ได้ 4 อย่างครับ ก็คือความรู้สึกส่วนตัวของเราเอง การตอบสนองของร่างกาย การที่เราตีความสถานการณ์นั้นๆ แล้วก็พฤติกรรมที่เราแสดงออกมานั่นเองครับ เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่าอารมณ์คืออะไร ทีนี้เราไปดูกันต่อในส่วนของการจำแนกอารมณ์พื้นฐาน ที่เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับแม่สีที่เป็นต้นกำเนิดของความรู้สึกอันซับซ้อนหลากหลายของเรานั่นแหละครับ คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วมันมีไหมครับ อารมณ์ที่เป็นแบบพื้นฐานที่ไม่ว่าจะเป็นใคร ชาติไหน วัฒนธรรมไหน ก็รู้สึกเหมือนกันหมดเลยคำตอบก็คือ มีสิครับ มีนักจิตวิทยาคนหนึ่งครับ ชื่อโรเบิร์ตพลูชิก เขาได้ระบุเอาไว้ว่าอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์เราเนี่ยมีอยู่ 8 อย่างด้วยกัน ซึ่งเป็นเหมือนแกนหลักของประสบการณ์ทางอารมณ์ทั้งหมดของเราเลย นี่แหละครับที่เห็นอยู่นี่คือวงล้ออารมณ์ของพลูชิก จะเห็นว่ามีอารมณ์พื้นฐาน 8 อย่างอยู่ตรงกลางเลยนะฮะ ทั้งโกรธ กลัว เศร้า รื่นเริง และอื่นๆ ซึ่งมันก็เหมือนแม่สีนั่นแหละครับ พอนำมาผสมกันปุ๊บก็จะเกิดเป็นอารมณ์ที่ซับซ้อนขึ้นมา อย่างเช่น ถ้าเราลองมองตามแผนภาพนะฮะ ความรื่นเริงหรือ joy รวมเข้ากับการยอมรับหรือ acceptance ก็จะกลายเป็นความรักหรือ love หรือถ้าเอาความคาดหวังหรือ anticipation มารวมกับความรื่นเริง ก็จะเกิดเป็นความมองโลกในแง่ดีหรือ optimism นั่นเองครับ มาถึงส่วนที่ผมว่าน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะ เราจะเหมือนกับเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องของร่างกายกันเลย ว่าในทางชีววิทยาแล้วเนี่ย อารมณ์มันก่อตัวขึ้นมาจากตรงไหน แล้วมันไปกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาทางกายต่างๆ ได้ยังไง สิ่งสำคัญมาก ๆ ที่ต้องเข้าใจตรงกันก่อนก็คือ อารมณ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความคิดหรือเรื่องในใจนะครับ แต่มันส่งผลกระทบไปทั่ว ทั่วทั้งร่างกายเลย เป็นปฏิกิริยาแบบเต็มรูปแบบเลยทีเดียว ศูนย์บัญชาการหลักๆ เลยเนี่ยมันอยู่ในสมองของเราครับ ในส่วนที่เรียกว่าระบบลิมบิก ซึ่งก็คือส่วนที่ไฮไลท์ในภาพนี้แหละครับ ภายในระบบนี้มันจะมีส่วนที่เรียกว่าทาลามัสทำหน้าที่เหมือนกับสถานีกลางที่คอยรับส่งข้อมูลความรู้สึก ก่อนจะส่งสัญญาณผ่านระบบประสาทอัตโนมัติ ไปสั่งการให้ร่างกายของเราตอบสนองนั่นเองครับ ทีนี้ในระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยมันจะมีเหมือนกับ 2 ทีมที่ทำงานตรงข้ามกันอยู่ครับ ทีมแรกคือระบบซิมพาเทติกหรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าโหมดสู้หรือหนี ซึ่งจะถูกกระตุ้นเวลาเราเจอเรื่องตื่นเต้น ตกใจทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ม่านตาขยาย ส่วนอีกทีมที่ทำงานตรงข้ามกันเลยก็คือพาราซิมพาเทติกหรือโหมดพักผ่อนและย่อยอาหาร ที่จะทำงานเมื่อเรารู้สึกผ่อนคลายทำให้ร่างกายกลับสู่ภาวะสงบครับ เอาล่ะครับ และแล้วเราก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของการสำรวจเรื่องอารมณ์ในวันนี้ นั่นก็คือ ข้อถกเถียงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของวงการจิตวิทยาเลยครับ ว่าระหว่างความรู้สึกกับปฏิกิริยาทางกายเนี่ย ตกลงแล้วอะไรมันเกิดก่อนกันแน่ คำถามสุดคลาสสิกที่สรุปประเด็นนี้ได้ดีที่สุดเลย ก็คือคำถามนี้ครับ เราวิ่งหนีหมี เพราะเรากลัว หรือว่าเรากลัว เพราะเราวิ่งกันแน่ เออ น่าคิดนะครับ นี่คือปริศนาที่ท้าทายความเข้าใจเรื่องอารมณ์ของเรามาอย่างยาวนานเลย แน่นอนว่านักจิตวิทยาก็พยายามหาคำตอบเรื่องนี้กันมานานครับ เขาก็เลยสร้างทฤษฎีขึ้นมา อธิบายลำดับเหตุการณ์ของอารมณ์ ซึ่งถ้าดูจากแผนภาพทางวิชาการอันนี้ อาจจะดูซับซ้อนหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเราจะไปดู 3 ทฤษฎีหลักๆ ที่เข้าใจง่ายกว่านี้กันในสไลด์ถัดไป อ่ะ เรามาดู 3 ทฤษฎีหลักในตารางนี้กันเลยนะฮะ เริ่มจากอันบนสุดก่อน ทฤษฎีเจมส์แลงทฤษฎีนี้บอกว่าร่างกายเรามีปฏิกิริยาก่อนครับ แล้วเราถึงจะรู้สึกถึงอารมณ์นั้น แต่ถ้าดูแถวที่ 2 ทฤษฎีแคนนอนบาร์ดบอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ มันเกิดขึ้นพร้อมกันต่างหาก ทั้งการตอบสนองของร่างกายและอารมณ์ และสุดท้ายในแถวล่างสุด ทฤษฎีของ Schachter Singer อันนี้จะซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับ คือหลังจากร่างกายตอบสนองแล้วเนี่ย เราต้องตีความสถานการณ์ก่อน ถึงจะเกิดเป็นอารมณ์ขึ้นมาได้ แล้วการที่เรามานั่งทำความเข้าใจทฤษฎีเหล่านี้มันสำคัญยังไงสำคัญมากเลยครับ เพราะมันกำลังจะพาเราไปสู่ส่วนสุดท้ายที่จับต้องได้มากที่สุด ก็คือการเปลี่ยนความรู้ว่าอารมณ์คืออะไร มาสู่การลงมือปฏิบัติว่าเราจะจัดการกับมันได้อย่างไร หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้เลยครับ การที่เราเข้าใจว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ มันคือก้าวแรก และเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่จะนำไปสู่การควบคุม และจัดการอารมณ์ของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือ 5 แนวทางที่เราเอาไปลองปรับใช้กันได้เลยครับ 1 คือพยายามทำความเข้าใจก่อนว่าอะไรคือต้นตอของอารมณ์เราจริง ๆ 2 คือการยอมรับมันครับ ไม่ต้องไปตัดสินตัวเอง เพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติ 3 คือแสดงออกอย่างสร้างสรรค์แทนที่จะเก็บกดเอาไว้ 4 คือการเรียนรู้จากทุกครั้งที่เกิดอารมณ์ขึ้น และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ การฝึกฝนอย่างมีสติ เพื่อให้เราจัดการกับมันได้ดีขึ้นในครั้งต่อไปครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่ออารมณ์เป็นตัวกำหนดมุมมองและความเป็นจริงของเรา แล้วใครกันล่ะที่เป็นผู้ควบคุมอารมณ์เหล่านั้นคำตอบก็คือตัวเราเองนั่นแหละครับ